ผู้จัดการกระต่ายพรรณนิภา งัดหลักฐานเด็ด ทะเบียนหย่าอดีตเมีย หลังโดนแฉทำฉาว สานสัมพันธ์ลูกศิษย์ เรียกได้ว่ากำลังกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์บนโลกออนไลน์ขณะนี้อย่างดุเดือดนะคะ เมื่อนักร้องดังชื่อ กระต่ายพรรณนิภาเจอข่าวลือซุ่มตั้งท้อง ผู้จัดการส่วนตัวเป็นพ่อของเด็ก และต้องบอกก่อนว่าก่อนที่จะมีการแถลงข่าววันที่ สิบสาม สิงหาคมที่กำลังจะมาถึงนี้ ล่าสุดผู้จัดการของกระต่ายพรรณนิภาก็ได้งัดหลักฐานเด็ด ทะเบียนหย่าอดีตภรรยา หลังโดนแฉทำฉาว สานสัมพันธ์ลูกศิษย์ โดยงานนี้ได้มีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาให้กำลังใจไพบูลย์แสงเดือนว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น อย่าใส่ใจ ต่างคนต่างแยกย้าย จะมีใหม่เป็นใครไม่สำคัญ เรื่องส่วนตัวไม่เกี่ยวกับผลงาน ขอให้สร้างผลงานเพลงออกมาให้ติดตามกันเรื่อยๆไปนะคะ หลังจากนั้นทางผู้จัดการก็ได้โพสต์รูปทะเบียนการหย่าร้างกับอดีตภรรยาท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาให้กำลังใจกันอย่างล้นหลาม